โอ้จากดราม่าล่าสุดนิดนึงเรื่องของพี่โก้
ว่าเราไม่ได้ไปร่วมงานกับ
งานพี่โก้นิดนึงที่เราแบบไม่ได้ไปร่วมอะไรเงี้ย
อ๋อครับ ครับผมโอ้ก็ร
หลายๆคนก็จับตามอู้ง
สึก คือโอ้ก็ติดภารกิจจริงๆอะครับโอ้ก็เลยไปไม่ได้แล้วก็ ผมเองก็มีโอ้กับผู้จัดการก็มีส่งพวงหรีดอะไรเงี้ยไปให้พี่โก้แล้วครับแล้วก็ผมก็ ติดงานจริงๆอะครับเลยไปไม่ได้แต่ก็แสดงความเสียใจไปแล้ว
จริงๆเราเสียดายไหมคะเหมือนว่ามันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราไปร่วมไว้อาลัยเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็เสียดายครับแต่ว่าโอ้ก็ติดภารกิจจริงๆแล้วโอ้ก็ต้องมีภารกิจพิเศษต้องทำอะไรเงี้ยครับก็เลยไปร่วมงานด้วยไม่ได้แล้วก็คิวก็ล็อกมาไว้อยู่แล้วครับแล้วก็มันก็เป็น ที่มันก็เป็นอะไรที่กระทันหันนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ล็อกคิวอะไรไว้ก่อนนะครับ
แต่มันก็เหมือนคน
ช่วงนั้นคือติดงานอะไรเอ่ยคือถ่ายละครหรือ
คือพอดีผมมีโปรเจกต์พิเศษอะครับกับผู้จัดการแล้วก็กับ พี่ๆน้องๆด้วยครับก็เลยไปด้วยไม่ได้ครับ
แต่มันคนเข้าใจ
ที่ไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ไปต่างจังหวัดที่เขาเอารูปมาแล้วก็มีเป็น drama อะไรเงี้ยผมไม่ได้ไปเที่ยวครับคือเรามีโปรเจกต์พิเศษแล้วก็เป็นการทำบุญที่เดี๋ยวจะมีเป็นงานบุญงานกุศลอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ล็อกกันมานานแล้วกับผู้จัดการผมด้วยแล้วก็กับพี่ๆน้องๆครับก็เลยไปร่วมงานด้วยไม่ได้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับก็จะมีโปรเจกต์นี้ออกมา
บอกว่าเราไปเที่ยว
อย่างรูปมันดันออกมาในช่วงนั้นพอดีคนก็เลยไปโยงว่าเป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างโอ้
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าเราก็ติดงานจริงๆนะครับพี่แล้วเราก็แสดงความเสียใจไปแล้วเราเองถ้าว่างเราก็ยังไงก็ไปอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า อย่างที่โอ้บอกครับคิวมันทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นกระทันหันโอ้ก็เราก็ไม่คาดคิดว่าพี่เขาจะ จากไปเร็วอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องไปทำภารกิจของเราให้เสร็จเรียบร้อย
แสดงว่า
กับกระแสต่างๆที่มันออกมาเราทำให้เราเครียดบ้างไหมคะ
ไม่เครียดนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนคงเข้าใจอะครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไว้
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปเที่ยวเล่นสนุกสนานอะไรอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ
แน่นอนครับเราไปทำงานอย่างที่บอกครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เป็นโปรเจกต์การกุศลด้วยอะไรเงี้ย
อย่างโปรเจกต์นี้มันจะออกมาเป็นรูปร่างเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวก็จะคงจะมีโปรโมทครับแต่ตอนนี้กำลัง รวบรวมกันอยู่ครับ
เป็นเหมือนใช้
ครับ
เหมือนเป็นแบบมีพระเอกข้ามช่องด้วยอะไรหลายๆพระเอกหลายๆคนมารวมตัวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นโปรเจกต์แบบว่า
คือจริงๆ Exclusive ทุกอย่างครับตั้งแต่แบบครับแล้วก็ตากล้องแล้วก็สถานที่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ แต่ทั้งหมดเราก็ทำมาเพื่องานบุญกุศลด้วย ผมว่าพูดเยอะเดี๋ยวจะไม่ใช่พิเศษแล้วพี่
เดี๋ยวจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวจะไม่ exclusive เดี๋ยวจะไม่ exclusive แล้วใช่ไหม
เออ
มันจะภายในเดือนนี้ไหมโอ้หรือว่ายังไง
ต้องถามฝ่ายตัดต่อครับตอนนี้ฝ่ายตัดต่อก็ยังยืนอึ้งๆอยู่ก็เดี๋ยวไว้ก่อนครับ
เออ
ก็โอเคครับก็ไปด้วยดีครับ
อืม
เห็นก่อนหน้านี้ที่ว่าน้องเขาก็ป่วยเราก็ลงเราอาจจะมีเหมือนน้อง แสดงความห่วงใย
ใช่ครับ
อืมเป็นไงมีโอกาสได้ไปเยี่ยมบ้างไหมคะ
ก็มีครับมี
อืม อาม่าว่าไงบ้างเวลาเจอเรา
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็ไปเยี่ยมปกติไปเยี่ยมผู้ใหญ่
อ๋อ
ตอนนี้ยังได้เจอกันเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามัน
ไม่ค่อยครับเพราะว่าโอ้เองก็ช่วงนี้ก็ถ่ายละครหนักครับ ก็มีบ้างครับมีได้เจอบ้าง
มันห่างไหมคะหรือว่าเหมือนเดิมสถานะเท่าเดิม
ก็โอเคครับก็ค่อยๆไปครับไม่รีบ
อืม
ยังสนิทกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะโอ้
จ้ะ
เออ
ครับ
ไม่ได้ห่างกันเนอะไม่เจอกันก็ไม่ห่างกัน
ไม่ห่าง
ไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรใช่ไหมคะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้แบบว่า
เมื่อไหร่จะเป็นแฟนดีคะ
ก็ไม่ห่างครับก็ปกติก็คุยค่อยๆไปเป็นค่อยๆไปเราก็ไม่รีบ
เขาไม่งอนหรือไม่น้อยใจอะไรเรา
ไม่ครับ
เมื่อไหร่จะเลื่อนขั้นเป็นแฟนดีคะ
ยังนะพี่ไม่รีบครับครับผมค่อยๆไป
โอ้พี่รีบ
ครับผม
โอ้พี่รีบ
ไม่รีบโอ้ค่อยชิวๆ
ก็คุยกันทุกวันอยู่แล้วอะเนาะ
ก็มีคุยก็ใช่ครับก็
เมื่อไหร่จะพร้อมเรียกแฟนนะคะโอ้
จ้ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวบอกจ้ะ ตอนนี้ยัง
จันจีพร้อมไหมคะ
อะไรนะครับ
จันจีพร้อมไหม
การจีบพร้อมไหม
ก็ต้องรอ ยังไม่รีบครับครับพี่ พอไหมก็ค่อยๆทำงานกันไปอะไรอย่างเงี้ยคบหากันไปยังไม่รีบ
แบบนี้เหมือนเราเข้าทางผู้ใหญ่ไหมคะแบบว่าเจอผู้ใหญ่เจอที่บ้านฝ่ายหญิงอะไรอย่างนี้
ก็ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
อย่างก่อนหน้านี้มีเรื่องละครโอ้พี่ออฟ <coughs> พี่ออฟพงษ์พัฒน์เนาะ
ครับ
จะทำเรื่องคู่กันแบบว่ามีข่าวบอกว่าวางมาริโอไว้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ได้ละ
ผมยังไม่ได้คุยกับอาออฟเลยครับแต่ถ้ามีโอกาสก็ต้องดูอีกทีแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าวมามีแค่ข่าวมาแต่ยังไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่เลย
คือเราพอรู้มาไหมคะว่าแบบเขาจะวางตัวเราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีครับอยู่ดีๆก็มีข่าวเฉยๆครับ
ตอนเห็นข่าวรู้สึกยังไงบ้างคะโอ้ว่าเป็นเรา
งงๆครับเพราะว่าเราไม่ได้คุยไว้ครับ
แต่คือพี่ออฟยังไม่ได้มาคุยกับทางเราหรืออะไรยัง
แสดงว่ายังไม่มีการติดต่อมา
ใช่ครับยังไม่ได้คุย
ไง ค่ะถ้าเกิดเขาเรียกคุยอย่างเงี้ยเราสนใจหรือว่ายังไงไหม
แบบ เออสนอกสนใจไหมอะไรอย่างนี้
สนใจอยู่แล้วผมเองก็เคยร่วมงานกับอาออฟอยู่แล้วครับแล้วก็ happy ทุกครั้งได้ร่วมงานกับอาออฟอยู่แล้วครับก็แต่สำหรับโปรเจกต์เนี้ยงงครับมาไงก็ไม่รู้ครับ
อืม
ยังไม่มีครับ
อืมค่ะแล้วตอนนี้มีละครอะไร
ตอนนี้ผมถ่ายบ่วงบรรจถรครับกับน้องใหม่ครับ
อย่างเดียว อืมแล้วหนังหรืออะไรยังไงมีไหมคะ
ก็จริงๆเพิ่งปิดไปเรื่องนึงครับเรื่องบัลลังก์ดอกไม้ครับตัดต่ออยู่ครับก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันครับแต่ว่า
งานอื่นตอนนี้
เรื่องบ่วงบรรจถรกำลังถ่ายทำอยู่
อืมคือหนังฟอร์มใหญ่หรือว่ามีอะไรยังไงให้
ครับพี่ หนังตอนนี้ยังครับก็มียังไม่มีครับ
เหมือนห่างหนังไม่นานเหมือนกันนะคะสำหรับตัวโอเอง
เออเราอยากจะกลับมาไหมหรือยังไงคะหนัง
กลับมาไหม
ก็ค่อยๆครับพี่ก็ดูโปรเจกต์ค่อยๆไปครับเพราะว่าละครเองก็แน่นแทบทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็ มีอะไรที่ต้องซักซ้อมเยอะเพราะว่าละครใหม่ก็มีบู๊มี แต่งตัวอะไรเงี้ย character ก็ค่อนข้างที่จะต้องซับซ้อนนิดนึงครับ
จริงๆบนหนังเองเขามียื่นมาให้เราเลือกบ้างไหมคะว่า
ก็มีครับแต่ว่าผมตอนนี้ก็ขอลุยละครก่อนนะครับถ้าว่างแล้วก็ดูบทที่เราเหมาะสมช่วงเวลาอะไรเงี้ยก็โอเคครับ